สร้างแรงบันดาลใจในยามเช้าสำหรับเช้าวันใหม่ในทุกๆวัน ทุกๆวันยิ้มรับวันใหม่ด้วยจิตใจที่ร่าเริง เข้มแข็ง และมีแรงปรารถนาทุกวันที่ได้ตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจ ลมหายใจคือความโชคดีของชีวิต เตรียมพร้อม เตรียมใจในการรับมือกับเช้าวันใหม่ ด้วยความกระตือรือร้น และมุ่งมั่น เป้าหมายของคุณคืออะไร การมีชีวิตอยู่ของคุณคืออะไร ให้คุณเดินตามสิ่งนั้น คิดไป ลงมือทำ หยุดคิดลบ และความผิดพลาดในอดีต เพราะสิ่งนั้นจะทำให้คุณไม่ไปไหน ทำให้คุณติดอยู่วังวนกับอดีต ปัจจุบันคือสิ่งที่สร้างได้ และผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นในอนาคต เกิดจากการกระทำของเรา ณ ปัจจุบัน จงอยู่กับปัจจุบัน สิ่งใดที่คุณปรารถนา ทำให้สิ่งนั้น ย้ำๆ ซ้ำๆ มหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เมื่อคุณทำมากพอ ทุกเช้าของวันใหม่ หากเราเริ่มต้นคิดดี คิดบวก สิ่งที่ดี โอกาสที่ดี เหตุการณ์ที่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแน่นอน การโปรแกรมจิตในตอนเช้า เมื่อตื่นนอน คือความรัก ความสำเร็จของชีวิต และจะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดตลอดทั้งวัน การมีความคิดที่ดี จะทำให้การกระทำและพฤติกรรมที่ดีของเราทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการพูดกับตัวเองทุกวันในเชิงบวก ก็จะช่วยให้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และสามารถเป็นแรงผลักดัน และสร้างกำลังใจให้กับตัวเองในสิ่งที่คุณต้องการทำให้ดีขึ้น และมีสุขภาพที่ดีอีกด้วย ฉันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความกตัญญูรู้คุณ ต่อสิ่งที่ฉันมีอยู่แล้ว ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีงามทั้งหมด ฉันดึงดูดความมั่งคั่งและด้านสุขภาพที่ดี และมีความสำเร็จในชีวิต ฉันเป็นคนจิตใจดี มีพลังงานบวกอยู่ทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง ฉันมั่นใจในตัวเองมาก ฉันศรัทธาในตัวเอง วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด วันที่ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันทำ ฉันภูมิใจ ในสิ่งที่ฉันมี และฉันก็มีคุณค่า มีเอกลักษณ์เป็นตัวของฉันเอง ฉันรู้สึกขอบคุณประสบการณ์ใหม่ๆในวันนี้ ร่างกายของฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง จิตใจของฉันแข็งแกร่ง ฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันจะทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุด ฉันจะดึงดูดความสำเร็จในวันนี้ ฉันตื่นเต้น ฉันสดชื่น ฉันละทิ้งนิสัยเดิมๆ และรับสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นเชิงบวกเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมีความกล้าหาญ อดทน และเอาชนะความท้าทายใดๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ฉันควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ฉันเปิดรับโอกาส และสิ่งที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นกับฉันในทุกๆวัน ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความสงบ ฉันรู้สึกแข็งแรง และมุ่งมั่นที่จะเติบโต ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันสามารถเอาชนะทุกสิ่ง ด้วยพลังที่เข้มแข็ง ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ และฉันรักตัวเอง ทุกปัญหามีทางแก้ไขเสมอ ฉันมุ่งมั่นที่จะเติบโต ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ และฉันรักตัวเอง ทุกปัญหามีทางแก้ไข ฉันเป็นผู้สร้างที่ยอดเยี่ยม ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันมีพลังงานที่ดี มีจิตใจที่สมบูรณ์แบบ มีแรงกระตุ้น และแรงบันดาลใจ ในการทำงานในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ สิ่งดีๆ เกิดขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับงานที่ฉันทำทุกเรื่อง ฉันสามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้ ฉันโฟกัสที่เป้าหมายเท่านั้น ฉันเปิดรับโอกาสดีๆ และสิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเอง ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันเลือกการไปต่อเสมอ ทุกวันฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันเป็นคนอารมณ์ดี มีความสุขกับทุกสิ่งรอบตัว ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองเสมอ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับความสำเร็จทุกๆด้าน การงาน การเงิน และความสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณทุกสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ